โอ้ยรำคาญรำคาญสะพงสะพายลายไร้สาระจริง
สาระ
เออไร้สาระเหลือเกินบ้านรวยนักไงสะพายแม่งทุกโอกาสวันเกิดปีใหม่คริสต์มาสวาเลนไทน์กูไม่ได้อิจฉากูแค่สงสัยมึงเป็นไรกันบ้านมึงรวยเหรอรำคาญวันหลังมึงก็สะพายแม่งจันทร์ถึงศุกร์เลยเฮ้ยเปลืองตังค์ว่ะพ่อแม่กว่าจะหาตังค์ให้มึงอ่ะอันคงอัดคลิปไร้สาระที่สุดในโลก กูไม่ได้อิจฉาเลยทำไมไม่มีคนทำให้กูบ้างกูไม่ได้อยากได้กูบ่นเฉยๆแรกๆก็รักกันโถเฮ้ยมึงคอยดูนะมันให้ลูกโป่งเสร็จกูจะเหยียบลูกโป่งแตกทุกใบเลย กูอาฆาตแรงอีหงุดหงิดทำไมมึงไม่เปลี่ยนจากลูกโป่งเป็นแบงค์พันวะแล้วมึงก็เอามาแบ่งเพื่อนกูจะชื่นชมมึงมากเลยถ้ามึงเอาลูกโป่งเป็นแบงค์พัน เพราะว่าลูกโป่งมันไม่มีประโยชน์มึงเข้าใจไหมกูไม่ได้อิจฉานะเนี่ยกูรำคาญรำคาญมากรำคาญตัวเองเนี่ย